สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้อยู่ในสุภาษิตบทสิบหกข้อสามสิบสองนะครับ เป็นพระวจนะที่ ตอกใจผมอย่างมากนะครับคือโกรธช้าดีกว่าตีเมืองได้ ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทสิบหกข้อสามสิบสองว่า บุคคลผู้โกรธช้าก็ดีกว่าคนมีกำลังมากบุคคลผู้ปกครองจิตใจของตนเองก็ดีกว่าคนตีเมืองได้ ความโกรธอาจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงอารมณ์ชั่ววูบ และวิธีตอบสนองยิ่งเพื่อความสะใจมันจะเป็นยิ่งเป็นวิถีที่ควบคุมไม่ได้จะเป็นเหมือนไฟลามทุ่ง ความโกรธห้านาทีอาจจะส่งผลยาวนานถึงสิบปีดังนั้นเองเนี่ยนะครับ คนที่โกรธช้า ทำไมเขาจึงดีกว่าคนตีเมืองได้พระคัมภีร์มากมายหลายตอนได้กล่าวไว้ว่าสุภาษิตบทสิบสี่ข้อยี่สิบเก้าคนโกรธช้าก็มีความเข้าใจมาก แต่คนโกรธเร็วยกย่องความโง่อันแรกนะครับคนที่โกรธช้าดีกว่าคนตีเมืองได้ก็เพราะว่าเขาเป็นคนมีความเข้าใจ คนโกรธช้าเต็มไปด้วยความเข้าใจเขารู้ดีว่า ผลที่เกิดขึ้นถ้าโกรธเร็วจะเป็นยังไง เต็มไปด้วยความเข้าใจ สุภาษิตบทสิบห้าข้อสิบแปดบอกว่าคนใจร้อนเร้าการวิวาทแต่บุคคลโกรธช้าก็ระงับการชิงดีพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่ายิ่ง โกรธเร็วนะครับโกรธเร็วเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้เกิดการทะเลาะกันมากขึ้นดังนั้นเองถ้าโกรธช้าก็ดีกว่านะครับในพระคัมภีร์สุภาษิตบทยี่สิบเก้าข้อยี่สิบสองบอกว่าบุคคลที่โกรธก็เป็นเหตุให้เกิดการทรยศมากขึ้นดังนั้นเองคนที่โกรธช้าก็ทำให้คนเนี่ยนะครับชิงดีชิงเด่นกันทรยศกับเรานะครับ เอาใจออกห่างจากคนที่ทำให้เขาโกรธมากขึ้นนะครับในสุภาษิตบทยี่สิบห้าข้อยี่สิบแปดบอกว่าคนที่ควบคุมตนเองไม่ได้ก็เหมือนกับเมืองที่ถูกทำลายและเมืองที่ไม่มีกำแพงเมืองไหนไม่มีกำแพงก็พังแน่นอนใช่ไหมครับดังนั้นเองคนที่โกรธนะครับควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ทำให้ เหมือนกับคนที่ มีเมืองที่ไม่มีกำแพง ศัตรูจะมาเมื่อไหร่ก็โจมตีได้ ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับ นะฮะแล้วเราสามารถพูดอย่างเต็มปากว่าดูก่อนท่านทั้งหลายผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าอเล็กซานเดอร์อยู่ที่นี่นะครับเราสามารถพูดได้อย่างเต็มปาก เรามาดูด้วยกันอเล็กซานเดอร์เป็นยังไงอเล็กซานเดอร์ชนะสิบทิศนะครับ เป็นครอบครองจากมาซิโดเนียขึ้นไปถึงรัสเซีย จากมาซิโดเนียขึ้นไปถึงสเปนไปไกลมากทีเดียวครับเป็นคนที่มีอำนาจเยอะเป็นคนที่มีความความรู้ความสามารถทีเดียวกองทัพของเขาเกรียงไกล วันหนึ่งครับขณะที่ เขาอยู่ที่เมืองมาราเดนคานะครับซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ที่อุซเบกิสถานนะครับ เหล่าแม่ทัพมาซิโดเนียก็มาสังสรรค์กันทุกคนก็ดื่มเหล้าเมาครับ ช่วงนั้นอเล็กซานเดอร์ก็มีปากเสียงกับไคลตุสซึ่งเป็นแม่ทัพที่สนิทนะครับแม่ทัพคนนี้เคยชั่วชีวิตของเขา และอเล็กซานเดอร์ผู้เนื่องจากทรง ทรงเมาเนี่ยนะครับก็พูดจานะฮะโอ้อวดว่า ตัวเองประสบความสำเร็จมากกว่าพระราชบิดา มากมายนัก แต่ไคลตุสก็มึนเมาเช่นเดียวกันครับ ควบคุมตัวเองไม่ได้ก็บอกว่าอเล็กซานเดอร์ไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ถ้าไม่มีพระราชบิดาสนับสนุน นะบรรยากาศในงานเริ่มเลวร้ายลงครับ ทะเลาะกันระหว่างสองคนนี้นะครับ อเล็กซานเดอร์โกรธจัดนะครับ ชักมีดออกมา บรรดาพวกแม่ทัพนะครับ ก็เข้ามาขวางอเล็กซานเดอร์เอาไว้ ปลดมีดอเล็กซานเดอร์สำเร็จ แต่หลังจากนั้นนะครับ ไคลตุสก็กลับมาแล้วเยาะเย้ยอีกครับ พระองค์ก็ทรงฉวยเอาหอกได้และปาไป และไคลตุสขาดใจตายในเวลานั้น และเมื่อส่างเมานะครับ อเล็กซานเดอร์เห็นร่างจมกองเลือดของไคลตุส ก็ร้องไห้นะครับ ทรงกันแสงเสียพระทัยอย่างมาก เพราะความจริงแล้วรักเคารพไคลตุสทีเดียว ไคลตุสก็เคยช่วยชีวิตเขาไว้ ความเสียใจก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่ให้พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ ความจริงมันมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเหมือนกัน คือ พระองค์ทรงมีปัญหากับเอฟาเตียน สหายรักของพระองค์ ก็เรื่องควบคุมอารมณ์ไม่ได้นี่แหละครับ ดังนั้นเอง คนโกรธช้าก็ดีกว่าคนตีเมืองได้ ดูก่อนผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าอเล็กซานเดอร์ก็อยู่ที่นี่ ถ้าควบคุมความโกรธได้ ข้าพเจ้าพรครับ